สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้แจ๋วก็สิพามาเบิ่งสวนหน้าบ้านเด้อค่ะพี่น้อง ว่าอันแจ๋วสิได้ผักได้ผลไม้อีหยังบ่ค่ะ เพราะว่าอัน 2-3 มื้อที่ผ่านมาก็ฝนตกค่ะพี่น้องค่ะ อันมื้อนี้แจ๋วก็เลยสิพาชมสวนหน้าบ้านซะเนี่ยค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยค่ะ ว่าแจ๋วสิได้ผักอีหยังนำแน่ค่ะ โอ้ โอ้ ลูกใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากค่ะ <laughs> ใหญ่มากค่ะ จ้า อันนี้คือผลผลิตจากฮอร์โมนไข่ค่ะพี่น้องค่ะ พริกแจ๋วได้หลายคักค่ะพี่น้อง นู่นนะคะพี่น้องค่ะ เม็ดพริกแจ๋วค่ะ เผ็ดเผ็ดเด้อนี่ อันนี้เป็นเม็ดพริกที่พันธุ์ไทยค่ะพี่น้อง พี่คนไทยเพิ่นให้แจ๋วมาเนาะค่ะ ให้พันธุ์แจ๋วมาปลูก แจ๋วก็เลยได้มาปลูกซะเนี่ยค่ะพี่น้อง พอปลูกแล้วก็ติดหน่วยงามงามพี่น้อง ออกดอกซาบลาบอยู่ค่ะ รวมไปถึงพริกเม็ดเล็กเม็ดน้อยเนาะค่ะ นี่แหมค่ะ มีแต่ช่อพริกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะ เพิ่นให้แจ๋วมาปลูกไว้อยู่หน้าบ้านสามต้นค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเก็บตัวนี้ก็จะได้สักประมาณ 3 โลละแจ๋วว่านี่ แต่ว่าแจ๋วสิเอาไว้ให้มันสุกค่ะ ออกดอกออกหยังให้แจ๋วหลายคักค่ะพี่น้อง ฮอร์โมนไข่ทั้งนั้นเลยค่ะ สูตรที่แจ๋วเฮ็ดคลิปไว้ไปหว่างหั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดเลยเด้อ ผู้ใดมีพริกมีหยังอยากให้งามๆ ค่ะ แนะนำเลยค่ะ ฮอร์โมนไข่นี่สุดยอดอีหลีค่ะพี่น้องคะ ได้ขนาดนี้ก็คือสุดยอดมากๆ หนู <laughs> หนูอะไรอะลูก หึ นี่อีกต้นนึงค่ะพี่น้องคะ นี่อีกหนึ่งต้นนะคะ อันนี้เป็นคนละพันธุ์กับพันธุ์ที่อยู่หน้าบ้านเด้อค่ะพี่น้อง พุ้นนะคะ โอ้ย เม็ดเพิ่นใหญ่สวยรวยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ส้มนี่ก็หัวแต่ปลูกหว่างปีที่แล้วนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็ติดอยู่สี่ลูกค่ะ หน่วยเริ่มใหญ่แล้วค่ะ นี่ก็ใส่ฮอร์โมนไข่คือกันค่ะพี่น้อง นี่คือผลผลิตของเขาค่ะ หน่วยใหญ่มากค่ะ เท่ากำปั้นแจ๋วนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่สุกนะคะ ก็ยังมีแตกช่อแตกอะไรออกมาอีกหน่อยนึงค่ะ ตอนนี้มะละกอเริ่มติดหน่วยแล้วค่ะ ได้สามหน่วยแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้เท่านิ้วโป้งนี่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็มีดอกออกมาให้เห็นจักหน่อยอยู่ค่ะ ตอนนี้มะละกอ อันดอกมะละกอกลิ่นหอมหอมแม้ค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ ใหญ่เร็วๆ โตเร็วๆ นะ พ่อลุงเพิ่นเอาอันนี้มาห้อยไว้ เพราะว่าบ่อยากให้อันมะละกอมันเข้าไปทิ่มหลังคาค่ะ เพิ่นก็สิให้เอาออกเฉียงออกบ้านจักหน่อยเนาะค่ะ กิจกรรมยามว่างทำสวนอยู่หน้าบ้านค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้แดดไม่มีแล้วค่ะ แดดร่มลมตกก็พากันออกมานั่งเล่นหน้าบ้านค่ะ กินข้าวค่ำเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ จ้า จ้า ผู้น้อยเพิ่นก็นอนเล่นละค่ะที่นี่ ตอนนี้ที่ออสเตรเลียประมาณ 6 โมงเย็นแล้วค่ะคุณผู้ชม ร้องเพลงค่ะ ร้องเพลงไล่ฝน <laughs> ผลผลิตที่แจ๋วเก็บได้มาหังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะมีถั่ว ถั่วน่าจะได้สักประมาณ 2-3 โลค่ะ แล้วก็มีพริก แล้วก็มีแตงกวาค่ะ ที่แจ๋วเก็บได้อยู่หน้าบ้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สวนหน้าบ้านของแจ๋วก็ได้ผลิตภัณฑ์กินบ่อยครั้งอยู่ค่ะ อันนี้แจ๋วก็สามารถตำถั่วก็ได้ เอามาใส่ผัดกะเพราก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง หรือว่าจะผัดเผ็ดก็ได้ค่ะ ผัดเผ็ดใส่เนื้อเนาะค่ะ แล้วก็มีถั่วใส่แอมนำเนาะค่ะ นี่ก็คือเป็นอาหารชั้นเลิศอีกอย่างหนึ่งค่ะ ผักปลอดสารพิษปลูกเองที่บ้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสวนหน้าบ้านของแจ๋วเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ทุกการติดตามค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แจ๋วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ